ด้วยความมืดครับชุลมุนวุ่นวายครับไม่รู้ใครเป็นใครครับเรียบร้อยครับไปแล้ว โอ้โห6 9เฮ้ย โอ้โหยกล้อเลย เอา เย้ ว้าโอ้โห แวบ หน้ามืดตามัวครับมองไม่เห็นครับไม่รู้ใครเป็นใครครับ
ไอ้กูเพื่อนมึง ไอ้กูเพื่อนมึง
ไปแล้วเมื่อ ไม่ร้ายกับมันนะสิโอ้จบเลยที่นี่มองหน้าเพื่อน เอาเฮ้ยตื่นไวจัง เฮ้ยจะรีบไปไหนเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยเบรกดังจึ๊กเลย โอ้โห พี่ทาราจะวิ่งทำไมให้เหนื่อยแล้วโอ้โหดูดิ พี่ทารา
จ๋า
เสียงหวานด้วย
หวานไหมจ๊ะ
โอ้ไม่ต้องวิ่งรู้ไหมอย่าวิ่ง วิ่งแล้วมันตัดกำลัง
ไอ้วิ่งดีแล้ว
เข้าใจไหม
เหงื่อจะได้ออกเยอะ
เอาเป็นว่า
ๆเอาไง
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะแจ้งแล้วเดี๋ยวถ้าพี่สักกลินมาเห็นเข้าแล้วฉันงานเข้าแน่ๆ
พี่ก็ไม่ไหวแล้ว เอางี้หันหน้าจูจุ๊บเลยดีกว่า
อ้าวพูดเองแล้วก็จูจุ๊บเลยตี้
หันเลยนะ
หันมาเลย
1 2
2 3
เฮ้ย อ่าฮะโอ้โห ผมเผ้านี่ยุ่งเหยิงเลย
มันระบบไฮโดรลิก
ก่อนนี่ไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครอะฮะ แรมทารา เป็นเวลาวิ่งเล่นเหรอฮะ
ไม่ต้องเพื่อน
เอา เฮ้ย มึงเล่นเรื่องอะไรมีพม่าด้วยเหรอ เฮ้ย ไอ้ยอดรักใส่อะไรเนี่ยบ็อกเซอร์ออกไปแล้วแต่งตัว เอายังอีกยังไม่แต่งตัวอีกอายเขา ใส่กางเกงก่อนคนเยอะ มึงอายเขาไหมเนี่ยโอ้โหมาเป็นลายทั้งมึงเอ้ย
เดี๋ยว
ไป
นี่จะมาทำอะไรตรงนี้นี่ไม่อยากดูชาเขียว
มึงโอ้โหดูแหมนี่ ใส่ก่อนดูหันตูดออกน่าเกลียด มึงใส่ผิดแล้ว มึงทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน หน้ามึงเนี่ยหื่นมาก ใครจะเล่าให้ฟังได้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพื่อน
วิ่งมาแบบเนี้ย
เพื่อนอยากรู้ใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อยากรู้
แล้ว
อ้าวเฮ้ย
เป็นไรอะจันแรม
เป็นไรมานี่เป็นไร นี่ เป็นไรอะ เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเองเพื่อน
ใครจะเล่า
ก็คือว่าอย่างไงเจ๊มัน มีทอลาเจ๊เนี่ย
ทำไมจันแรม
ก็เข้ามาทางนี้ได้
เฮ้ย อะไรนะอะไรนะ เออ เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวมึงลากไปตบข้างหลังทีนะ พูดธรรมดาก็ได้เฮ้ยโอ้ยมึงดิยุขึ้นจริง
โอ้ยห่า มึงนี่
เอ้า อีนี่เขาเป็นไรเนี่ย
เอาไหมมึงตบกับกูไหม
เฮ้ยไม่เอา
เดี๋ยว
เฮ้ยมึงผู้ชายสร้อยหลุดแล้ว
มึงต่อยกูปะล่ะ
เดี๋ยวขาดทุนแล้วมึงอะ
ก็คืออย่างนี้
มันเรื่องอะไรบอกฮิ
ก็พี่ตาลาเข้ามาในห้อง
ไอ้ทาราเข้าไปในห้อง
ฉันนี่ก็นึกว่าพี่จะมาหาฉัน
เอาแล้วไงต่อ
ใช่แล้ว
ฉันก็เปิดประตูเข้าไป
เปิด
สรุปแล้วว่าเป็นพี่ทารา
แล้วไงอะ
เขาหน้ามืด เขาบอกว่าเขาชอบฉัน
โอ้โห
แล้วเขาก็
ไอ้ชายเจ้าชู้
ข่มขืนฉัน
โอ้โห ข่มขืนเลย เสียหายตรงไหนบ้างเนี่ยโอ้โหนี่
โอ๊ย
ไม่น่าให้มาอยู่บ้านเลยให้มาพักแป๊บเดียวนี่มันขึ้นหาน้องเลยเหรอ
ใจเย็นก่อน
รับผิดชอบด้วย
นะสักกลิน
นี่ถ้าทำอะไรกันเนี่ยไม่ดีไม่ร้ายเนี่ยแล้วเป็นไงบ้างเนี่ย
ไม่รู้ท้องหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้โห หูท้องเลยเหรอ
เริ่มตุยตุย
ไอ้ทารา
อย่าเพิ่งโวยวายเพื่อน
ยังไง
ไม่ไหวแล้วเริ่มตุยตุยท้องหรือเปล่าก็ไม่รู้
ท้องอะไรมาตุย
อย่าฟังความข้างเดียวสิเพื่อนฟังฉันทาราเล่าก่อน
ไม่ฟังได้ยังไงก็น้องพูดมาขนาดเนี้ย
สติมีสติสิเพื่อน ฉันทาราน่ะนอนอยู่ในห้อง
แมวไม่ร้อง
อยู่กับเพื่อนยอดรักและก็สายันคนที่เข้ามาหาเนี่ยก็คือจันแดมน้องสาวเพื่อนต่างหากที่เข้ามาปั้มฉันทาราเนี่ย
เฮ้ย คุณชายเนี่ยมันก็แก้ตัวเป็นของธรรมดา มีพยานหลักฐานหรือเปล่าพูดแบบเนี้ย
หลักฐานอะไรล่ะเพื่อน
ใจจะขาด
ถ้าฉันทาราเป็นคนไล่ปั้มแล้วจะวิ่งหนีมาทำไมล่ะ
ไม่เอา เฮ้ย เมื่อกี้มันวิ่งนำหน้ามันวิ่งตามมานี่หว่า
ก็ใช่ไงเพื่อนยังบอกให้เพื่อนช่วยอยู่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวงงไปหมดแล้วใครจะเล่าให้ฟังได้บ้างเนี่ย
เขาปั้มมา
สายันเลยถามสายันก็ได้
เดี๋ยวก่อน
นอนอยู่ด้วยกัน
อยู่นี่ก่อนนะเคลียร์ทีละคน
จันแรมมันเป็นคนแบบนี้ไปได้เหรอ
เอาก็พี่วิ่งนำหน้าพี่วิ่งไปตั้งหลักรู้เดี๋ยวพี่ก็ดักฉันแล้วก็ปั้ม
เฮ้ย เดี๋ยวค่อยเคลียร์
มีไหมปะ
ไอเนี่ยหัวเขาอยู่ไหนเนี่ย ฮะ แหม ให้กูตีก๊อฟกลางคืนอีกแล้ว เป็นไง
เจ็บ
มึงนอนไงเงี้ย
พี่จักรี
นี่
ตีซะหักใน
ถามอะไรหน่อย พอบอกได้ไหมเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเขามีเรื่องอะไรกัน
ไม่เอาไม่พูด
เฮ้ยมึงไม่พูดก็จะรู้ได้ไงเล่า
ไม่เอาไม่ตอบ
เป็นอะไรวะ
ตูดเละเป็นขุยปูแล้ว
หุยปู
เหมือนปูยำปูยีกู
หรือมึง
ถามยอดรักก็ได้
ยอดรัก
สายันเป็นไรเนี่ย
คุยอะไรด้วยหน่อยดิ มานี่มาคุยด้วยหน่อย คือมันสงสัยมาก
เป็นไรนะ
เข้าบ้านวันแรกนี่มาอย่างแมนเลยนะอะไรเนี่ย
โหท่าหยิบไมค์มึงใช่เลยอ่ะ มึงเป็นไรปะเนี่ย มึงเป็นไรเปล่า
อะไร ไม่ได้เป็นเราสบายดี
ไม่ใช่ลักษณะมึงแปลกๆนะ
เฮ้ยไม่แปลกหรอกมันก็เป็นอย่างนี้แหละเรา
เอา กูถามอะไรหน่อยนะ
หน้าร้อน
อ๋อเมื่อคืนนี่อยู่กับทาราป่ะนอนด้วยกันไหม
อยู่
เหตุการณ์ทุกอย่างมึงเห็นไหมพอจะเห็นไหมเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย เขาวิ่งไล่กันมาเนี่ย พอจะบอกได้ไหม
ได้
ได้นะมึงเล่ามาเลยกูจะฟัง
เมื่อคืนนี้ใช่ปะ
มีเรื่องอะไรกัน
ก็เมื่อคืนเนี่ยเว้ยแกแบบว่าเราก็นอนอยู่ในห้องใช่ปะเฮ้ยเฮ้ยแกโอ้โห แล้วทีเนี้ยเราก็นอนอ่ะกำลังแบบสลัมสลือใช่ปะ
สลัมสลือสลืมสลือ
สลืมเฮ้ย
สลัมไปลำที่ไหนมา
เฮ้ยก็เราไม่ลืมอ่ะเราจำได้อ่ะ
อ๋อจำได้
เราไม่ลืมเรามันต้องสลืมสลือใช่ไหม
เออ
เรานี่เราจำสลือได้
แล้วไง
ทีเนี้ยเราก็เห็นได้ยินเสียงกุ๊กติ๊กกุ๊กกักเว้ย
มันมีเรื่องอะไรอ่ะ กุ๊กกักอะไรวะ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกักเราก็เฮ้ยเสียงอะไรวะแกเราก็ตื่นลืมตาขึ้นมาใช่ปะ
นี่มึงเป็นอะไรอ่ะเสียงเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยเราเป็นผู้ชาย โปรดเชื่อใจเราว่าเราอ่ะเป็นผู้ชายจริง คนนี้เว้ยแก
คนไหน
คน
อะไร
เนี่ยสีเหลือง
เฮ้ยเนี่ยนะมึงเห็นเลยนะ
เออเนี่ยแหละคนนี้แหละเข้ามาในห้องเว้ย
มาทำไมอ่ะ เฮ้ย เข้าไปในห้องทารา
อืม
จริงอ่ะแล้วไงต่อ
จริงแล้วทีนี้ใช่ปะก็เกิดการปลุกปั้มกันน่ะอย่างรุนแรง
เฮ้ย ใครปั้มใครอ่ะ
คนเนี้ยปั้มทารา
จริงเหรอ
จริง
นี่เดี๋ยวตบเลยนะพี่กู
อะไรอ่ะกูก็ต่อยอ่ะ
มึงไม่ต้องอะไรขนาดนี้เดี๋ยวก่อน
ผู้หญิงไม่สนแล้วกูต่อยหน้าความหมดอ่ะ
เก่งกว่าผู้หญิงจริงมึง
นี่จะงานข้อกูก็แล้วแต่นะ
ก็แล้วแต่ฟันศอกกูมาละ
นี่
เข่าคู่
มึงเข้ากูยังไง
ก็อย่างนี้ไง
กูถีบสองตีนเลย
จีบไงอ่ะ พอแล้วเดี๋ยวแม่เขาจะขำน้ำตาไหลกันนี่ มึงกำลังจะบอกว่าทาจันแรมปั้มทารามา
อืม
เห็นไหมเพื่อน
มึงเห็นกับตามึงเลยเหรอ
เห็นกับตัวกูเองตาตายแล้ว
ไม่ใช่ลูกตามึงเนี่ย
อ๋อใช่
มั่นใจนะ
ใช่ คนเนี้ยเป็น
นี่อีขี้ฟ้อง
เฮ้ยใครขี้ฟ้อง
ฟ้องได้ยังไงฮะ
มึงรู้ได้ไงว่ากูขี้ฟ้องมึงเคยแอบดูกูขี้ไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนขี้ฟ้องเนี่ยพูด
เฮ้ย อย่าตีเดี๋ยวกลับคืนสภาพเดิม
เอางี้นะ เดี๋ยวกูถามน้องก่อน
ใจมากเลยเพื่อนรัก
ครับ
มาเลยเพื่อนไม่ได้
อย่าไปฟังมันนะพี่สักกลินฉันน้องแกแล้วแกจะไปฟังคนอื่นแกต้องไว้หูด้วยนะ
เราพวกกันแล้วต้องช่วยกัน
เอ้ย ไม่ฟังก็ได้ แต่ถามก่อน ถ้าหากพี่รู้ว่าโกหกจับได้ทีหลังนะ เฮ้ยมึงอะไรกันวะกูเคน้องอยู่เนี่ย
ไอเบลกูเล่นเป็นกระเทยได้แต่ว่ามึงอย่ามาโดนเนื้อต้องตัวกูได้ปะ
นี่
เดี๋ยวกันเพื่อน ดูนกแก้วกับปลากระป๋อง
ทำอะไรเนี่ยหัดเกรงใจเจ้าของบ้านบ้าง
อยากรู้ว่าจะออกลูกมาเป็นอะไรเนี่ย
เออเดี๋ยว บอกมาสิอย่าโกหกนะถ้าจับได้โดนนะไปปั้มเขามาจริงเปล่า จริงหรือเปล่า
จริงมั้ง
อ้าว
เห็นไหมเพื่อน
มันเห็นไหมเห็นไหมมันโกหกลองบอกไม่จริง
มันเป็นผู้หญิง
โอ้พี่
กูตกแม่งล้างน้ำเลย
โอ้โห
ตกแล้วตบสะอาดด้วย
กูตกล้างน้ำ
ไม่ใช่
ไปทำงี้ทำไม
จริงเลย
ก็รักน้องไงเขามาที่บ้านวันแรก
มันรักน้องอะไรขนาดนี้หรอ
โอ๊ย สี่
เฮ้ยมึงสองคนอะไรกันวะเฮ้ยเราเคลียร์นี่ก่อน
คุยกับเพื่อนน่ะ
แยกคนละฝั่งคนละฝั่งอยู่นี่มึงอยู่นี่ มึงก็เหมือนจะใช่นะมึงเนี่ย นี่ ไปทำงี้ไม่ได้มันเพื่อนพี่
ทำไมอ่ะ
ทาราขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเพื่อน
นี่ที่บ้านกูนะไม่ใช่ช่อง โอ๊ย
เฮ้ย มึงเฮ้ย ที่หายนี่มึงเป็นอะไรกันเนี่ยฮะ
อ้าว
อีนี่ก็ถอดทั้งลายฟอยเลยเอาใส่ก่อน
เพื่อนเดี๋ยวเดินทางเข้าเมืองเลยดีกว่า
นี่ไปรอหน้าบ้านก่อนเพื่อน
ตัวเองอย่าไปทำแบบนี้กับใครนะโตเป็นสาวแล้ว ไม่ได้
นี่ไป ขอโทษนะเพื่อนนะเข้าใจผิดไป
ไปเลยไปรอ
พี่ตากุลิน
เอางี้
ฉันชอบเขา
ถ้ารักเขาชอบเขานะ เดี๋ยวให้มันได้ทหารก่อนเป็นทหารมียศถาบรรดาศักดิ์เมื่อไหร่ให้กลับไปขอ
จริงนะ
เอออย่าไปทำแบบนี้กับใครเขานะ
รู้แล้วนะพี่พูดแล้วนะ
รู้นี่ขนาดรู้นะเนี่ย
ทำด้วยล่ะ
เอาอยู่บ้านรอพี่ เดี๋ยวที่หน้ากลับ
สัญญาแล้วนะ
เออไป
ฉันจะรอนะพี่นะรีบไปรีบมาจ้าจ้าจ้าเอาไอ้สองตัวนี้กลับไปด้วย
เดี๋ยวเคลียร์พวกนั้นก่อน มึงไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยมึงอะไรเนี่ย มึงมาถอดเอาไอ้นี่ฉีกขาดเลย
ไม่จริง
แล้วกูก็ซื้อตายเลยมึงฉีกทำไมฮะ
ไม่จริง
เอ้า มึงไม่เคยเห็นในหนังเหรอ
มึงอะไรขนาดนี้เนี่ยมึงทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย เอีย
วันนี้นะ
เฮ้ยอะไรนะ
พวกมึงสองคนมีพิรุษนะ
อะไรเนี่ย หมดเลย
เฮ้ยถ้ามึงทำงี้กูไม่ให้เข้าเมืองนะเว้ย แล้วก็เก่งมึงทำไมไม่ใส่ให้มันดีมึงใส่สิ
เฮ้ย พี่ห่วงพี่
ไปรับตังค์ก่อน
รอกูแป๊บนะ
เออ
มึงอย่าทำอะไรกันนะ
ไม่ต้องสนใจกู
พี่ฮะ
เฮ้ยโอ้โหไอ้แหมไอ้วิทย์ทหารเลย
ไอ้เบล ไม่เกี่ยวไม่
มึงฉีกเสื้อปลุกอารมณ์
นี่
ปลุกอารมณ์กูว่า
โอ้ยปลุกเมื่อไหร่แล้วเห็นมึงนอน
มึงฟังกูนะถ้ามึงอยู่สภาพแบบนี้กูไม่พาเข้าเมืองจริงด้วยกลับบ้านไปเลย
เฮ้ยเราอยากเป็นทหาร
ไปดิ
ก็มึงเป็นผัวเมียกันน่ะ
เราอยากเป็นทหารน่ะ
มึงเป็นผัวเมียเปล่า
เปล่า
ใครรู้ใครรับ
กูลุก
เอาก็ถีบ
<laughs> กูลุกมาคุยกับมึงเนี่ย
เฮ้ย
มึงอ่ะเป็นไหมเนี่ย
กูรับ
รับอะไร
เป็นประตู
มาถูกเป็นโกงไง
กูเป็นโก อย่าตีหัวเด็กฉี่แล้วที่นอน
นี่มึงฟังกูนะกูจะเข้าเมืองแล้วนี่ฟ้าสางแล้ว
เออ
ถ้ามึงอยู่สภาพแบบนี้กูไม่พาไป
เอาแล้วมึงให้ทำไงอ่ะ
ผู้ชาย
ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายครับ
โอ้ย
โอ้โหจะถีบไม่หลุด
อีนี่ลงแล้วอะ
เก็บให้น้องมึง
ผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
มึงแน่ใจนะ
แน่ใจครับผมครับ
100% ครับผม
ครับผม
ดีมากผู้ชายครับผม
ครับผม
ครับผมที่แน่นะผู้ชายครับผมครับผู้ชายครับผมดีมากถ้าเป็นผู้ชาย
ครับ
ตามกูเข้าเมืองเดี๋ยวกูพาไปไว้แล้วไปเลย ไปแล้วเดี๋ยวไปซื้อของกันแล้ว